ไอ้ชิบหายเสียฟอร์ม แหมมันมาไขกูออกจากนักโทษเลยนะ อ้าวก็อีตอนไม่ล่ำเนี่ยวางไว้มันออกไง เราก็มั่นใจกะว่ากูพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ตีห้ามึงรอใส่บาตรกูแล้วกันกูจะเดินไป หกโมงก็ยังไม่เห็น ไอ้หมอพี่นี่ไอ้เมียก็บอกไปดูที่ หลวงปู่ท่านป่วยหรือเปล่าปกติหกโมงครึ่งเนี่ยมันต้องถึงหน้าบ้านมันเจ็ดโมงก็ยังไม่ถึง เจ็ดโมงกว่าๆหมอพินิจมาแล้วที่ปินโตมา เป็นไงพระอาจารย์มือกุญแจมาเปล่า ไม่ได้เรื่องแล้วหาสมาธิแบบนี้ไม่ใช่สัมมาสมาธิ เออ ไม่ใช่สัมมาสมาธิเลิกเลย นี่แรกอะท่องนะคาถาวิเศษทั้งหลายเลยกูเป็นคนบ้าเรียนเรียนใหญ่เลยนะ เวทมนต์คาถาอาคมโอ้โห อีตอนทำไม่ขังตัวเองนี่มันเป่าพ่วงหลุดพ่วงหลุดนี่พอขังตัวเองกับขาเตียงแล้วมันไม่พ่วงหลุดว่ะ เออมันไม่พ่วงหลุดแล้วถามทำไมไม่ยกขาเตียงยกไม่ได้มันยึดติดต้องหาน็อตมาขัน แล้วไอ้วันนั้นมันดันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ไอ้หาสองสามตัวนึงเขาดันไปเยี่ยมบ้าน ทิ้งไว้ให้กูไอ้ของพี่นี่หิ้วปิ่นโตมาเอากุญแจมาเปล่าเอามาครับอยู่ในรถมึงไปเอามาเลย ยังไม่ได้ขี้ยังไม่ได้เยี่ยวเลยตั้งแต่เช้า เนี่ยความบ้าของกู อย่าไม่เอาอย่างเลยไม่ใช่สัมมาสมาธิ นี่กูไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะกูอายมานาน วันนี้ กูเก็บงำมานานแล้วนะเนี่ย เออ วันนี้มาดันมาเปิดเผยความลับ แล้วจะบอกให้พี่นิ่มอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะไอ้ห่ามันไอ้ขี้หน้านะมึง กู ไม่ใช่สัมมาสมาธิสัมมาสมาธิมันต้องเป็นสมาธิเพื่อความผ่อนคลาย แต่สมาธิเพื่อความยึดถือพ่วงผูกพันรัดรึงไม่ใช่บุญไม่ใช่บุญ ถามว่าไม่ใช่บุญแล้วมันเป็นอะไรมันเป็นเดชเป็นตบะ เป็นอำนาจจิตเป็นอานุภาพของจิตในชั้นฝ่ายมารเรียกว่าจิตมืดจิตด้านมืด คาถาอาคมเวทมนต์เนี่ยทำมาเยอะแล้ว ทำมามากแล้ว ทำแล้วก็ไม่ได้อะไร มันก็ได้เป็นของเล่นๆหลอกๆไปวันๆตอนนี้สนุกแข่งกัน แข่งมีหลวงตาชื่อหลวงตาหลวงตาบุญแกเป็นคนเก่ารุ่นวัดเงินคลองเตย และแกอยู่นานเป็นพระมหาเถระ แล้วแกก็จะเป็นคนคงแกเรียนมีวิชาความรู้แต่ขาแกพิการบิณฑบาตไม่ได้เช้าๆหลวงปู่บิณฑบาตมาก็จะไปให้แกฉัน แบ่งแกฉันแกก็จะเล่าอะไรต่ออะไรให้ฟังแล้วก็นั่งฟังบ้างจำบ้างจดบ้างทดลองบ้าง แกก็จะเป็นคนเก่งเวทมนต์คาถา เนี่ยเป็นมิจฉาสมาธิ สรุปสุดท้าย ในวิชาสมาธิที่เป็นมิจฉาสมาธิเนี่ย มันยิ่งหนักยิ่งเรียนยิ่งหนัก ยิ่งผูกพันรัดลึงยิ่งตกเป็นทาสยิ่งอยู่ในอำนาจการครอบงำ ของมนต์ฝ่ายมืด แต่ถ้าเป็นสัมมาสมาธิแล้วมันจะยิ่งเรียนยิ่งเบายิ่งผ่อนคลายยิ่งโปร่งเบาสบาย เบาสบายผ่อนคลายเป็นสัมมาสมาธิ รวมๆสรุปก็คือ บุญกิริยาวัตถุสิบอย่างเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไป ไปมีเงินมีทอง ทำให้เกิดบุญแล้วมันเป็นเครื่องป้องกันอะไรมันเป็นเครื่องป้องกันทรัพย์ของเราข้ามภพข้ามชาติได้เราคิดว่าวันนี้เรารวยแล้วชาตินี้เรารวยแล้ว แต่ชาติต่อๆไปล่ะเราจะรวยหรือเราจะจน เราเกิดชาติเดียวสักเมื่อไหร่ที่ไหน เลยเป็นที่มาว่าพระพุทธเจ้าก็แสดงเรื่องบุญกิริยาวัตถุ สิบอย่างในสามัญญผลสูตรให้แก่พระเจ้าอชาตศัตรูได้ฟังว่าวิธีป้องกันทรัพย์สมบัติข้ามภพข้ามชาติต้องทำสิบอย่างนี้ ดังกล่าวมานี้ ในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลและเจตนาของลูกหลานทุกคนที่ กระทำสิ่งที่งดงามให้เกิดขึ้นในสันดานตนและก็จะเป็นผลบุญส่งให้ เป็นอานิสงส์ส่งให้บุญคือเครื่องยังให้สำเร็จถึงสมบัติทั้งปวงเจริญธรรม จากสิบเอ็ดโมงแล้วเอาเดี๋ยวก็ถวายทานก่อนลูก เอา ถวายทานว่านะโมสามจบ
นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าวสิกสาดก
ผ้าวสิกสาดก
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
และเทียนจำนำพรรษา
และเทียนจำนำพรรษา
รวมทั้งของสังฆทาน
รวมทั้งของสังฆทาน
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาคุณบิดามารดา
บูชาคุณบิดามารดา
และบูชาคุณครูบาอาจารย์
และบูชาคุณครูบาอาจารย์
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ซึ่งเครื่องบูชา
ซึ่งเครื่องบูชา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
และความผาสุก
และความผาสุก
ความ ความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวข้าพเจ้า แก่ครอบครัวข้าพเจ้า แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ สา ธุ
กราบ
สังฆทานและสิ่งของทั้งหลายที่ลูกหลานถวายหลวงปู่รับแล้วนะลูกยกให้เป็นสมบัติของวัดและพระศาสนามูลนิธิเพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณสงเคราะห์สาธารณประโยชน์ขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา
กราบ กราบ
เทียนจำนำพรรษากับผ้าอาบน้ำฝนและไตรจีวรของสังฆทานหลวงปู่ขอแบ่งส่วนหนึ่งเอาไปให้ที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ พระที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาก็ฝืดเคืองพอสมควร เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาจัดส่งไปคือส่งทุกปีอยู่แล้วขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา พร้อมกับปัจจัยเป็น ถวายเป็นค่าไฟให้กับวัดแต่ละวัด วัดละ ห้าพัน บาทขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา จะให้มากกว่านี้เดี๋ยวกูอด ตั้งใจกรวดน้ำว่าตามรับพร อ้าวแบ่งบุญให้ลูกหลานด้วยเมื่อวานก็มีบวชบวชพระ แปดรูปเณรอีกสองรูปมั้ง อิทัง โนยาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย ขอผลบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เปรตอสุรกายทั้งหลาย ผีสางนางไม้ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย มิตรทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลาย และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า
ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
และเทพเจ้าทั้งหลาย
และเทพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วสากลพิภพ
ทั่วสากลพิภพ
และพญายมราช
และพญายมราช
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
พระธรณี
พระธรณี
พระคงคา
พระคงคา
พระเพลิง
พระเพลิง
พระพาย
พระพาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่เวียนว่ายตายเกิด
ที่เวียนว่ายตายเกิด
อยู่ในวัฏสงสาร
อยู่ในวัฏสงสาร
และณสถานที่แห่งนี้
และณสถานที่แห่งนี้
ขอจงอนุโมทนา
ขอจงอนุโมทนา
ในกุศลผลบุญนี้
ในกุศลผลบุญนี้
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้วด้วยดี
ได้กระทำแล้วด้วยดี
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้า
และสมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์
พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ส่งผลให้
ส่งผลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งธรรมอันเลิศ
ซึ่งธรรมอันเลิศ
สติอันเลิศ
สติอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
อายุอันเลิศ
อายุอันเลิศ
ปัญญาอันประเสริฐ
ปัญญาอันประเสริฐ
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ตั้งใจรับพรลูก ภวะตุสัพพมั งครังขอสัพพระมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสติพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ จำเริญลูกให้มีปัญญาตั้งมั่นรู้ทั่วถึงธรรมที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้วให้ร่ำรวยรุ่งเรืองทุกคน เดี๋ยวไปฉันทานข้าวพวกถือศีลแปด ให้อยู่ด้านหน้านะลูกอย่าไปแย่งคนถือศีลเขากิน ถือศีลแปดเอาคนแก่คนเฒ่านำหน้าก่อนอยู่ร่วมกันต้องมีน้ำใจ อย่าอย่าทำตนเป็นคนน่ารังเกียจ มีน้ำใจให้อภัยแล้วก็อย่าเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวเป็นเรื่องน่ารังเกียจสำหรับมนุษยชาติ อย่าทำตนเป็นคนเห็นแก่ตัวนั่นก็คืออย่าทำให้ใครเขาเกลียดเรานั่นแหละ ไปพักแล้วเดี๋ยวบ่าย บ่ายโมงเศษๆนะต้องเศษๆหน่อยลูกจะลงมาฟังธรรมหลวงปู่มาแสดงธรรมพูดถึงเรื่องวันอาสาฬหบูชา แล้วก็ปฏิบัติธรรมในช่วงบ่าย
ค่ะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านกราบในความเมตตาขององค์ครูบาอาจารย์ที่ให้ข้อธรรมะกับพวกเราค่ะ กราบ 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 กราบลาพระด้วยบทกล่าวสัมมาพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
กราบ ค่ะขอทุกท่านกราบในองค์ครูบาอาจารย์พร้อมกันค่ะกราบ กราบ กราบ
นั่งก่อนครับนั่งก่อนครับนั่งก่อนให้ตัวไปก่อนนะครับ อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับ